ค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง ชะตาชีวิตกำลังดี นอกจากนั้นแล้วว่านมหาโชคถือเป็นว่านที่เลี้ยงยากหายาก กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำแปดความลับที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับว่านมหาโชค ว่านมงคลโบราณหายาก ออกดอกโชคดี มีสิริมงคล หากเราปลูกไว้ที่บ้าน นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แปด ความลับที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับว่านมหาโชค ว่านมงคลโบราณ ออกดอกมีโชคดี ความลับข้อที่หนึ่ง ว่านมหาโชคมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะว่า ว่านกวักนางมาควดี ถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลโบราณ นิยมเลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ แล้วสืบทอดเป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งเป็นหนึ่งในว่านที่สำคัญ เพราะมีลักษณะที่ปลูกยาก เลี้ยงยาก ออกดอกยากมากๆ และเป็นว่านที่หายากมากอีกว่านหนึ่งค่ะ อ้างอิงจากว่านนี้ตำราของบัวปากช่อง กล่าวถึงว่า ว่านนี้มีชนิดที่ดอกออกห้ากลีบด้วย เนื่องจากว่านชนิดนี้ออกดอกยากมาก และดอกก็ไม่สมบูรณ์ จึงทำให้ในบางครั้งดอกจะติดติดกัน หรือกลีบหาย มองดูเป็นห้ากลีบได้ เป็นว่านที่มีใบเขียวเป็นมัน ใบคล้ายใบพลู หรือใบโพฤาษี ก้านเขียวหัวกลมๆ เนื้อในสีขาว ออกดอกในเวลาต้นปี คือในเดือนอ้ายหรือเดือนยี่ครั้งเดียว ต้นและใบเท่ากัน เงาก็เท่าต้น ดอกสีขาวคล้ายสำลี ความลับข้อที่สอง ความเชื่อในเรื่องของว่านมงคล ว่านมหาโชคนั้นมีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกว่านมหาโชคไว้ประจำบ้าน จะให้คุณในด้านโชคลาภ ความโชคดี เสริมบุญบารมีให้กับผู้ปลูก ไม่ว่าจะเป็นวรรณะ สุขะ พละ และความสุขสงบร่มเย็น บางตำราเชื่อว่าจะช่วยให้ผู้คนเคารพนับถือ มีความยำเกรง นำความเจริญรุ่งเรือง และชื่อเสียงเกียรติยศมาแก่ผู้ปลูก แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่า ผู้ที่ปลูกนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม ขยันทำงานตามสัมมาอาชีพ ว่านมหาโชคนั้นถือเป็นว่านเสี่ยงทาย หากบ้านใดปลูกต้นว่านสมบูรณ์สวยงามดี และมีดอก ทายว่าคนปลูกนั้นดวงจะดี ค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง ชะตาชีวิตกำลังดี นอกจากนั้นแล้วว่านมหาโชคถือเป็นว่านที่เลี้ยงยากหายาก เป็นว่านที่ชอบให้ผู้ที่ปลูกมาดูแลเอาใจใส่ พูดถึงแต่เรื่องดีๆกับเขา และมีข้อควรระวังก็คือว่า คุณผู้หญิงเวลาที่เป็นประจำเดือน อย่าเดินเข้าไปใกล้ว่านมหาโชค เพราะเชื่อว่าว่านจะเสื่อมได้ค่ะ ความลับข้อที่สาม ความเชื่อในด้านอื่นๆ ว่านมหาโชคนั้นได้ถูกนำไปใช้หลากหลายอย่างตามความเชื่อ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ในตำราว่านกล่าวว่า หัวว่านมหาโชค นิยมนำมาแกะสลักเป็นพระภควัมอุ้มท้อง ก่อนนำไปตากให้แห้ง หลังจากนั้นนำมาเสกคาถา สุขยะ โคขะคันธานัง สุขะโต สุขะทรัง ปัญจคัมปาลีลัง พิจักกะ พะโรวะสิวัง พิกะพะโรวัน นะมามินะ คะมะโต ซึ่งให้สวดเป็นจำนวน หนึ่งพัน จบ หลังจากนั้นนำไปวางบนหิ้งพระบูชา มีความเชื่อว่าจะช่วยนำโชคลาภ ความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น นำทรัพย์สินเงินทองมาให้ หากบูชาไว้กับบ้าน หรือร้านค้า ร้านขาย จะดีมากค่ะ ข้อที่สอง ในบางตำราก็ได้กล่าวว่า หัวว่านนำมาแกะสลักเป็นนางกวัก ก่อนนำไปตากให้แห้ง แล้วนำมาเสกคาถา นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ผู้ใดเห็นหน้ากู เมตตานะเมตตา สีติพระศรีวาจะ มหาเถโร ลาภะลาพัง เวทนานัง นะเมตตา โอมประสิทธิเม ซึ่งให้สวดเป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปด จบ หรือสามารถสวด สาม จบ หรือ เก้า จบ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนการใช้นั้นนะคะ โบราณท่านว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหน ให้นำนางกวักนี้ติดตัวไปด้วย เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองภัยอันตรายได้ทั้งปวง ช่วยทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู มีคนช่วยเหลือในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก มีผู้คนรักใคร่นับถือ แล้วสามารถใช้ได้ดีในทางค้าขาย เหมาะสำหรับผู้ที่ทำการค้าการขาย หรือมีกิจการร้านค้าค่ะ ข้อที่สาม หากนำหัวว่านไปฝนทาหน้าทาตัวแล้ว เสกด้วยคาถา นะโมพุทธายะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปด จบ เชื่อว่าจะช่วยให้มีเสน่ห์ ทำให้คนรัก คนหลง ค้าขายดี หากปลูกไว้ในบ้านเรือน หรือกิจการร้านค้าแล้ว นำมาบูชา ก็จะทำให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายค่ะ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ ความลับข้อที่สี่ ว่านมหาโชค ถือเป็นว่านมงคล เป็นว่านที่ช่วยเสริมดวงคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ไม่ค่อยมีดวงในเรื่องของโชคลาภ หรือต้องการเสริมโชคลาภให้กับตัวเอง การปลูกว่านมหาโชค ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับตัวเองได้ดีพอสมควรค่ะ แนะนำว่าลองหาว่านมหาโชคมาปลูกเพื่อเสริมดวงกันนะคะ ความลับข้อที่ห้า เคล็ดลับการปลูกว่านมหาโชค ว่านมหาโชคนั้นครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าถ้าเลือกปลูกในวันพระข้างขึ้น หรือในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันพระ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา จะดีมากค่ะ โดยเวลาปลูกนะคะ และก่อนเวลารดน้ำ ท่านต้องเสกด้วยคาถา ก็คือว่าให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถานี้สามจบ โดยคาถาที่ว่าก็คือคาถานะโมพุทธายะค่ะ แล้วจึงค่อยเอาน้ำเสกรดไปที่ว่าน เชื่อว่าจะช่วยให้ว่านมีความขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ความลับข้อที่หก สรรพคุณทางยาสมุนไพร ลักษณะของหัวว่านมหาโชคนั้นจะคล้ายกับหอมหัวใหญ่นะคะ และเป็นกลีบหัวที่เรียงซ้อนกันแน่น สามารถนำมาหั่นและตากแห้งสำหรับทำสมุนไพรได้ และยังมีสรรพคุณใช้เป็นยาบำรุงโลหิต แล้วก็ช่วยรักษาฝีได้ โดยเอาหัวว่านฝดกับเหล้า แล้วทาบริเวณที่เป็นดีนักแลค่ะ ความลับข้อที่เจ็ด ลักษณะโดยทั่วไปของว่านมหาโชค ว่านมหาโชคเป็นไม้ล้มลุกที่มีลำต้นแท้เป็นหัวอยู่ใต้ดินนะคะ ส่วนที่เห็นด้านบนเป็นเพียงก้านใบและใบนะคะ โดยหัวหรือลำต้นแท้นั้นมีลักษณะคล้ายกับหอมหัวใหญ่ มีรากเป็นระบบรากฝอยเส้นเล็กๆสีน้ำตาล แทงงอกออกเป็นกระจุกที่ฐานค่ะ ส่วนใบของว่านมหาโชคนั้น ใบเป็นใบเดี่ยว คือมีก้านใบและใบแทงอันเดียวออกจากหัวที่เป็นลำต้น ก้านใบ และใบของว่านมหาโชคนั้นมีลักษณะคล้ายกันกับว่านมหาลาภ จนผู้ปลูกบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นว่านมหาลาภได้ แต่ที่จริงแล้วเป็นว่านคนละชนิดกันค่ะ โดยมีลักษณะใบและก้านใบสีเขียวใกล้เคียงกัน แต่ว่านมหาลาภนั้นจะมีก้านใบและใบสีเขียวเข้มกว่า ส่วนว่านมหาลาภจะมีสีค่อนข้างเป็นสีเขียวอ่อน และที่สำคัญใบของว่านมหาลาภมีขนาดป้อมแล้วก็สั้นกว่าค่ะ ใบของว่านมหาโชคนั้นประกอบด้วยก้านใบที่แทงออกจากหัวโผล่ขึ้นมา ก้านใบและแผ่นใบมีสีเขียวเข้ม แผ่นใบและขอบใบเรียบค่ะ ใบจะมีเนื้อหนาและเป็นมันเงา โคนใบสอบแคบและค่อยขยายออก ปลายใบแหลมโดยปลายใบจะโค้งงอลงข้างล่างนะคะ แผ่นใบมองเห็นเส้นใบเรียงตามแนวยาวจากโคนใบถึงปลายใบค่ะ ทั้งนี้ก็มีจุดสังเกตนะคะว่าเป็นว่านชนิดนี้หรือไม่ คือก้านใบมีความยาวเท่ากับแผ่นใบ ต้นหนึ่งจะมีใบประมาณ สองถึงห้า ใบค่ะ ส่วนดอกของว่านมหาโชคนั้น ดอกจะมีสีขาว ดูแล้วสวยงามมากเลยค่ะ จะออกดอกเป็นช่อประมาณ สามถึงแปด ดอกต่อช่อค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วยก้านช่อดอกทรงกลม สีเขียวเข้ม มีดอกแยกออกเป็นดอกเดี่ยว สามถึงแปด ดอกค่ะ กลีบดอกจะมีสีขาว มีโคนกลีบเชื่อมติดต่อกันเป็นหลอดยาว ส่วนปลายกลีบขณะดอกตูมจะหุบเข้าหากัน แล้วเมื่อบานนะคะ ปลายกลีบดอกแยกแผ่ออกเป็นแฉกห้าแฉกค่ะ ว่านมหาโชคนั้นจะออกดอกประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ แต่ว่านชนิดนี้ออกดอกยากมากๆเลย ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดได้ปลูกเลี้ยงต้นว่านมหาโชคไปที่บ้าน ก็อย่าลืมแนะนำแอดมิน หรือบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเวลาออกดอกแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ความลับข้อที่ แปด การปลูกและการดูแลรักษาว่านมหาโชค การปลูกว่านมหาโชคนั้นมักจะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อไปปลูกค่ะ โดยการปลูกว่านมหาโชคจะใช้การแยกหัวใหม่ปลูกเป็นหลัก ซึ่งว่านที่ปลูกมาตั้งแต่หนึ่งปีนะคะ จะสามารถแตกหัวใหม่ได้ โดยหัวใหม่ก็สามารถนำมาปลูก แล้วก็แยกกระถาง หลังจากที่เขาเริ่มมีใบแทงขึ้นมาเล็กน้อยแล้วค่ะสำหรับวัสดุดินที่ใช้ปลูก นิยมใช้ดินร่วนผสมอินทรีย์วัตถุ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก แกลบดำ ขุยมะพร้าว หรือทราย คลุกผสมให้เข้ากัน ก่อนใช้ปลูกในกระถางหรือลงแปลงจัดสวนค่ะ และเวลาปลูกอย่ากลบดินให้มิดหัวว่านนะคะ ให้เหลือหัวว่านโผล่ไว้นิดหน่อย รดน้ำพอปานกลาง และเป็นว่านที่ชอบแสงแดดรำไรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รักว่านรักต้นไม้ หรือต้องการหาว่านมาปลูกที่บ้าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาจนจบนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และเพื่อจะได้ส่งความรู้ดีๆให้กับผู้ที่สนใจเป็นวิทยาทานต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ